หลอดไฟไล่ยุง มันไล่ได้จริงหรือแค่หลอกขายฝัน วันนี้เฮียจะมาเป็นหนูทดลองทดสอบให้ดูนะ หลอดไล่ยุงออกมาเพียบเลยเนี่ยมีทั้งขั้วเกลียว E27 มีทั้งแบบนีออนสั้นยาวทำไมยุงหรือแมลงกลางคืนมันไม่ชอบแสงสเปกตรัมสีเหลืองอย่างเงี้ย ทดสอบให้รู้กันไป มาเฮียจะมาทดสอบให้ดู ว่าทำไมมันไล่ยุงได้จริงเปล่า แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันส้มแสบตามาก เปิดให้ดูก่อน อันนี้เป็นขั้วแบบขั้ว E27 มันจะมีขนาด 35 วัตต์ 40 วัตต์ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเฮียจะเปิดให้ดู เนี่ย อันนี้ก็แบบนึง อันนี้ก็แบบนึง ไม่เหมาะกับที่อยู่อาศัยนะครับ มันเหมาะกับคอกสัตว์ต่างๆนะครับ ขอเน้น เพราะมันจะแสบตามาก ตัวต่อไปที่เราจะมาดูเป็นแบบนีออนใช่ไหมครับ มันก็จะมีทั้งสั้นยาว มีคนถามอยู่เรื่อย สั้นยาว 60เซนติเมตร ยาวเมตร 20เซนติเมตร เอามาเปิดลองดูกันปึ๊บ โอ้โห แสบตามาก มันจะออกแนวส้มแป๊ดๆนะครับ อันนี้ได้ผลจริงนะครับ การันตีด้วยยอดขายเป็นพันหลอดแล้ว มันเหมาะรับตามคอกวัว คอกหมู คอกสัตว์ต่างๆนะครับ ถามว่าได้ผลแบบไหน เฮียว่าก็ 70-80% ขึ้นน่ะ ยุงตอมน้อยลงนะครับ